ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาลอง ลองภาษาไทยลอลิงไม่มีกระดกลิ้น โอเค เราจะมาลอง ซี ซี หรือว่าคอนซีลเลอร์กันค่ะ ไปดูกันเลย ตัวนี้เป็น ซี ซี Stick Concealer นะคะ ซึ่งเป็นคอนซีลเลอร์ในแบบ stick นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะกล่องด้านนอกของเขานะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์จากจีนค่ะ มีชื่อว่า Image นะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ด้วยเนาะว่าเขาอ่านว่าอะไรนะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัติต่างๆบอกนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น easy to create nude makeup นะคะ covering the skin of face นะคะ ตัวนี้ค่ะก็มีบาร์โค้ดนะคะ มีวันเดือนปีที่หมดอายุบอกด้วยนะคะ ก็หมดปีหน้านะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นคำอธิบายต่างๆค่ะ ซึ่งคำอธิบายก็เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ สามสิบ กรัมค่ะ ด้านข้างก็เป็นรายละเอียดภาษาจีนเช่นกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรบอกเรารายละเอียดอะไรเลยนะคะ ข้อมูลต่างๆที่ดิฟมาอธิบายหรืออะไรให้ฟังก็คือดิฟหาจากร้านค้าในอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะแพ็กเกจด้านในของเขานะคะ จะเป็นขวด stick แบบนี้เลยค่ะ ขนาดของแท่ง stick นะคะ ขนาดเท่ากับกล่องเลยค่ะ แล้วก็ที่แพ็กเกจของเขานะคะ มีการสกรีนชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อลงไปไว้ที่แพ็กเกจนะคะ ที่ก้นขวดค่ะ ก็จะมีบอกว่าให้เปิดไปทางไหน แล้วก็ปิดไปทางไหนในการหมุนนะคะ เนื่องจากว่าเขาทำมาเป็นแท่ง stick นะคะ ก็จะมีฟองน้ำค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่ดิฟจับดูนะคะ ค่อนข้างมีความแบบ เออ ก็ ก็แข็งหน่อยนิดนึงนะ ไม่มั่นใจว่าเออเป็นเพราะเรายังไม่เคยได้ใช้งานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองมาหมุนดูนะคะ อันนี้เราเพิ่งลองเปิดใหม่เลยนะ เพื่อนๆไม่มั่นใจว่าเมื่อไหร่เนื้อครีมเขาจะออกมาหรือว่าเขาใส่ให้เรามากน้อยขนาดไหนนะคะ หมุนสุดชีวิตแล้วจริงๆ แต่เราไม่เห็นวี่แววของเนื้อครีมเลยอะเพื่อนๆ โอเค เริ่มมีเนื้อครีมขึ้นมาแล้วทุกคน โอเคก็หมุนในระยะหนึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ย เนื้อครีมของ ซี ซี Concealer ตัวนี้นะคะ เขาดูจะออกโทนชมพูอ่ะเพื่อนๆเป็นติ่งชมพูไปเลยนะคะ ไม่ได้ติดเหลืองอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีเบอร์ให้เลือกด้วยนะคะ ตอนที่ดิบซื้อมาเนาะ แล้วก็ดูในหน้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่ามีเป็น number ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะคะ ซึ่ง ศูนย์หนึ่งเนี่ยจะสำหรับผิวธรรมชาตินะคะ หรือว่าผิวสองสี แต่ถ้า ศูนย์สองเนี่ยจะเหมาะกับผิวขาว ซึ่งก็จะสลับนะ ดูเหมือนจะสลับกับแบบหลายๆแบรนด์ที่เป็นแบบ ศูนย์หนึ่ง จะต้องสว่าง ศูนย์สอง จะต้องเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่มีบอก number อะไรให้ดิบทราบเลยนะคะ ทั้งในกล่องแล้วก็ packaging แล้วก็ตอนที่ซื้อมาเนี่ยแม่ค้าก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรดิฟนะคะ บอกแค่ว่าตัวนี้เป็น ซี ซี Stick Concealer แค่นั้นนะคะ ดิฟก็ไม่มั่นใจว่าเออ เอ๊ะ มันมีอะไรยังไงไหม เพราะว่าที่แพ็กเกจไม่ได้มี ข้อมูลบอกอะไรเราเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราลองไปแต่งหน้าแล้วก็ทากันดูเกี่ยวกับ ซี ซี ตัวนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ หลังจากที่เราดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือว่าตัว ซี ซี ตัวนี้นะคะ สามารถลงได้ทั้งใบหน้านะคะ หรือว่าจะลงเฉพาะใต้ตาเฉพาะจุดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าจุดประสงค์หลักของเขานะคะ เอามาไว้สำหรับลงทั่วใบหน้าเลยนะ เป็น ซี ซี ที่แบบเรียกว่าเป็น ซี ซี คอนซีลเลอร์ที่เหมือนกับว่าช่วยในการแบบปกปิดด้วยให้ความกระจ่างใสด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทำให้ผิวหน้าของเรานั้นนะคะ เนียนและเบลอเหมือนคอนซีลเลอร์อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็น ซี ซี คอนซีลเลอร์นั่นเองค่ะ มาลองลงที่หน้ากันเลยนะคะ ไม่ต้องสืบว่าขาวขนาดไหนขาวแน่นอน ช่วงนี้ได้รองพื้นไม่เคยตรงกับสีผิวไม่ว่าจะ บี บี ซี ซี รองพื้นอะไรก็ตาม ที่จีนเขาค่อนข้างทำแบบขาวๆเนาะ เอาดีๆ จะขาวไปไหน อันนี้ก็คือหมุนมานิดเดียวนะคะ แล้วดีก็ใช้ฟองน้ำที่เขามีให้เนี่ยเกลี่ยเลยนะคะ ไม่ได้บีบเพิ่มนะ กลิ่นจะแบบ เคมีไม่เคมี เอ่อรองพื้นแปลกๆ หรือยังไงบอกไม่ถูกอะเป็นกลิ่นมีกลิ่นนะคะ ที่แบบไม่เหมือนตัวอื่นๆที่ดิบลองมาที่แบบ เออ ไม่ไม่ได้มีกลิ่นอะไรแบบนั้นนะ แต่อันเนี้ยจะมีกลิ่นที่บอกไม่ถูกอะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะ แต่มีกลิ่นนะ หรือว่าเป็นเพราะฟองน้ำมันใหม่ มันดูเหมือนไม่ได้ขาวเวอร์ไปขนาดนั้นเนาะ แต่มันก็ขาวนะ ฟองน้ำเขาแบบกึ่งจะแข็งก็ไม่แข็งจะแบบ มันดูแบบ แบบเนี้ยทุกคน มัน มัน มันไม่มีความนุ่มอ่ะ คือมันมีความแน่นแต่เหมือนมันแน่นเกินไปนึกออกปะ คิดว่าถ้าเขาทำแบบไม่แน่นขนาดนี้ มันคงจะกินรองพื้นลงไปเยอะหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่ามันแบบ มันแน่นเกินไปจริงๆอะ หลังจากที่เราลง ซี ซี เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยค่ะ ดูผ่องดูกระจ่างใส แต่ไม่กระจ่างใสสำหรับคนผิวสองสีแบบฉัน และถ้าสมมุติว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่เอามาลงใต้ตาอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น ตาก็ยังมีความแบบช้ำอยู่อะแล้วก็ถ้าเอามาลงกับผิวดิบเป็นคอนซีลเลอร์อย่างเดียวก็คือขาวเกินไปนะคะ ขาวเกินไปที่จะมาลงกับกับแบบสีรองพื้นปกติอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวไปลอง contour แต่งหน้าดูแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาว่า เออเขายังจะพอแบบรอดอยู่ไหม กลับมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ไปแต่งหน้ามานะคะ ก็ดิบไม่ได้ลงคอนะทุกคน เพราะว่าไม่ค่อยชินกับสีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ลงคอดีกว่านะคะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างต่างจากสีผิวจริงของดิบมาก เราจะมาสรุปกันนะคะสำหรับเจ้าตัว ซี ซี Concealer ตัวนี้นะคะ มาดูผิวใกล้ๆกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ผิวที่ได้นะคะก็จะมีรอยคราบบ้างนะทุกคน ก็คือคราบของรอยสิวนะคะ คราบในบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็ตรงจมูกนะคะ ในร่องจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะ มีแบบตกร่องบ้างนะคะ เป็นแบบเออถ้าดิบยิ้มหรือพูดเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นคราบบ้าง ต้องบอกว่าดิบไม่ได้ลงแป้งนะคะเพื่อนๆ พอยิ่งดูใกล้เท่าไหร่จะเห็นเลยว่าผิวไม่ได้ดูสวยขนาดนั้น คือมันไม่ได้ดูเรียบเนียนขนาดนั้นนะคะ แล้วก็การปกปิดเนี่ยคือไม่เลย มองไกลๆในระยะไกลๆอ่ะผิวดูดีนะคะ แต่ว่าพอแบบขยับเข้ามาใกล้อย่างเงี้ยจะเห็นชัดเลยว่ามีข้อบกพร่องหลายที่ที่แบบเออเขาไม่ได้ปกปิดไม่ได้ช่วยให้ผิวเราดูสวยขนาดนั้นนะ เพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าแบบเออเป็นคอนซีลเลอร์ ซีซีคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยดิบคิดว่าเขาน่าจะแบบช่วยในเรื่องของการปกปิดต่างๆ ซ่อมแซมส่วนที่มันแย่ของผิวเราได้ได้ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าเนี่ยมันมันบางเบามากๆ จนทำให้ดิบรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วมันจะแบบเป็นคอนซีลเลอร์ยังไงหรออะไรเงี้ยเนาะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวเออถามว่ามันชุ่มชื้นขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ ดูออกจะแบบแห้งแล้วก็เกือบจะ matte ซะมากกว่านะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับ matte แห้งจ๋าขนาดนั้นเนาะแต่ก็ไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ได้ดีอย่างที่แบบเออเขาบอกมานะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทนะเพื่อนๆ สามสิบ บาทในปริมาณ สามสิบ กรัมนะคะ ถามว่าใช้ได้เยอะไหมปริมาณได้เยอะไหมก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีผิวแบบ ในโทนแบบขาวขาวเหลือง ขาวอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ถ้าแบบว่าต้องการจะลงแบบทั้งหน้าเลยแบบดิฟแล้วก็ให้ผิวที่กระจ่างใสนะคะ สามารถใช้เป็น everyday ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ผิวประมาณดิฟผิวสองสีแล้วเออเป็นผิวเข้มกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเป็นแค่คอนซีลเลอร์จริงๆ ปกปิดในแค่บางจุดอาจจะแบบช่วยแบบเอามาเป็นไฮไลท์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้ทั้งหน้าเลยดิบรู้สึกว่ามันจะต้อง contour หรืออะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็จะต้องลงคอให้ดีนะคะ ให้เนียนกับผิวจริง ๆ หรือว่าในวันที่คุณรู้สึกว่าอะอยากได้ผิวกระจ่างใสแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวปกปิดผิวจริงของตัวเองอะไรเงี้ยตัวนี้ก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใช้ทุกวัน everyday look แบบในชีวิตประจำวันของผิวสองสีดิบรู้สึกว่ามันอาจจะหนักเกินไปสำหรับการ contour bronzer ช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสีผิวดิบดิบบอกเลยว่ามันไม่ตอบโจทย์นะ มันไม่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะราคาแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าใครที่มีผิวสว่างนะ ตัวนี้ดิบก็แนะนำนะคะ เพราะว่าเขาให้ผิวที่สวยจริง แต่ว่าเรื่องปกปิด ไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องข้ามไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดติดตาม Facebook Page ของดิบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ